อ้าว หลานๆ มาเล่นด้วยครับ ครับ กำลังพากันเก็บกับข้าว วันนี้ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง สาวนกยูงอยากกินต้มอึ่ง เอาครับ อั่งเปาก็อยากกินต้มอึ่งก็เอาต้มอึ่ง อย่าไปใส่รวมกัน
ไม่อะไร มันยังเหลืออยู่เนาะ
เออ เหลืออยู่ เอาเก็บไว้ต่างหาก
ฝา ฝาแล้วเขาไปฝา
นั่ง
โอ้ย หน้าเมีย
เอาเก็บ
แม่ป้าจมเข่าด้วยล่ะ
พ่อตอนนี้
ภาระกับข้าวให้เรียบร้อยค่อยไปมาเยี่ยมปู่ ปู่ก็เลยต้มอึ่งให้กิน <laughs> แซ่บบ่ แซ่บบ่หำ แซ่บบ่
บ่ต้องล้างดอกนะ
แซ่บบ่ต้มอึ่ง แซ่บบ่ต้มอึ่ง อันนี้สาวนกยูงกำลังทำเก็บกับข้าวให้ย่า เอาเก็บให้เรียบร้อยละ เดี๋ยวนะ กล้องเขานี่ กล้องเขาเลยดู เอาเก็บกล้องเขาพร้อมลูก เออ ปิดฝาพร้อมลูก เออ กลับบ้านลืมใส่แม็กนี่ล่ะ เอาฮื้อสาดพร้อมละ
เอาฝามานี่
เก็บสาดนั่นแม่นกยูง
เอากระดาษไปเช็ดปากทั้งรถนะ
เอาเก็บสาดนั่นเลยนะ ม้วนสาดไปเลย เอา
ไม่ต้องเก็บเหรอ สิเก็บเฮ็ด
โอ้ เดี๋ยวหย่าว่าจะทำแทน
ชีวิตเมาดีเบียร์ขวดเดียว
เพื่อ 3 ขวดแล้วกว่า
เอาลูกคนละอันละ
ไป ก็ค่อยพากันไปได้ล่ะเด้อ
เอาแล้วสิ
มันมีแหละครับ